สวัสดีครับพี่แม็กวินเทจนะครับผม ก็บรรยากาศในไร่นะครับผม วันนี้มาเก็บฟักทองนะฮะนี่ครับ นี่ดงนี้นะ เห็นไหมดงยางก็สวยนะครับผมนี่เดี๋ยวเก็บฟักทองเสร็จก็ ตัดหญ้าหยอดปุ๋ยได้เลยนะครับผม นี่ครับ อาหาร ยามเที่ยงนะครับกินง่ายๆนะครับผมยอดฟักทองกับมาม่านะครับผมเฮ้ยเน้นน้ำเลย นะ อ่ะอันนี้ลงควรนะครับผม จัดไปนะครับอยู่ในไร่บรรยากาศดีมากเลยนะครับผม นี่ดงยางพี่แม็กวินเทจก็ ตัดเรียบร้อยหมดละ ก็ อันนี้ให้ดูนะครับพวกนี้เป็นยางเม็ดนะครับผมนี่นะ ดูเนี่ยไอ้นี่สี่มีดนะครับผม เห็นไหมฮะ สี่มีดนี่ก็ ถ้าไหลประมาณเนี้ยผมว่าโอเคแล้วนะยางเม็ดเนี่ยดูเนี่ย บางต้นนะโอ้โหล้นจนแบบน่าเสียดายมากเลย แต่บางต้นที่ไม่ไหลก็ก็มีบ้างครับ นี่ครับผม เห็นไหมฮะ โอ้โห เป็นพิกัดเลยนะครับ ให้ดูเรื่อยๆนะครับผม เนี่ยไอ้ต้นเนี้ยไม่ได้แต่งกิ่งไงเนี่ยนะ พอผมไม่ได้แต่งปุ๊บมันมีอยู่สอง สองกิ่งขึ้นไปสองต้นขึ้นไปก็เลยจัดไปทั้งสองต้นเลยนะครับผม นี่นะ นี่ครับผมอันนี้ยาง เม็ดล้วนๆเลยนะครับมียางเก่งอยู่ไม่กี่ต้นเองนะครับผม อันนี้พันหกร้อยนะครับผม เราไปเก็บเม็ดออกมาครับตอนนั้น ช่วงนั้นนี่ ยางพารา กิ่งพันก็แพงมากเลยนะครับผม ต้อง ทางเราก็ซื้อไม่ได้เลยอ่ะมันต้นหนึ่งหกสิบเจ็ดสิบอ่ะพุ่งขึ้นไป นี่ครับ นี่นี่ยางเม็ดนะครับดูเห็นไหมต้นใหญ่ ต้นใหญ่ นี่นี่คืนเดียวนะเนี่ยก็กินเมื่อคืนเนี่ยเต็มเลยนะ เห็นไหมฮะ เนี่ยครับ แล้วข้างล่างก็ มีอยู่สองลูกเลยนะ เนี่ย ครับผม ส่วนในต้นเนี้ยยังไหลอยู่เลยเนี่ย เดี๋ยวให้ดูนะ นี่นะครับมันยังไหลอยู่เลยเมื่อกี้ นี่ครับแต่ว่ามันช้าแล้ว ก็กรีดตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะครับ เข้ามากรีดนี่ประมาณสองทุ่ม ตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงแล้ว เนี่ย น้ำยางยัง เนี่ยถ้าไม่หยอดน้ำกรดนี่ไม่แห้งนะครับมันเนี่ย ยางเม็ดนะครับเนี่ย ก็เป็นทางเลือกนะครับแต่ถ้า ถ้าจะให้ดีไม่แนะนำนะครับ ก็เน้นให้ปลูกยางกิ่งเหมือนกันแล้วกัน แต่ถ้าคนที่ไม่มีทุน ผมคิดว่าได้นะครับนี่ก็ยางเม็ดนี่นะ แต่ว่าต้องใช้เวลาหน่อยก็คือ ยางกิ่งอ่ะ ประมาณสัก เจ็ดปีใช่ไหมครับมันก็กรีดได้เลยน้ำยาง แต่ถ้ายางเม็ดอ่ะขอเวลาสักสิบปีสิบกว่าปีประมาณนี้ครับแต่ต้นนี้ก็ผมปลูกตั้งแต่ดงนี้นะครับผมปลูกไปปีห้าศูนย์ นี่ครับผม ก็สิบกว่าปีแล้วนะครับผมเนี่ยดูดิ น้ำยางเมื่อคืนนี้หกเลยนะ มีดเดียวไม่น่าเชื่อว่ามันจะมีดเดียวนี้มันจะขนาดนี้เนี่ย เนี่ย เมื่อคืนหนึ่งนะครับเนี่ยแล้วหกเลยเนี่ย นี่คือยางเม็ดนะครับแล้วดูดิดูต้นมัน ยางเม็ดนี่สังเกตง่ายๆเลยนะครับลำต้นข้างล่างนี้จะใหญ่ เลี้ยวขึ้นไปนี่ไหมฮะเห็นไหม นี่ครับผม ก็ตามที่เรามีนะครับตามที่เราสะดวกนะ บางต้นก็เนี่ยครับ บางต้นก็ยังไม่เต็มนี่นะยังเม็ดเหมือนกันเนี่ย ให้ดู แต่โดยรวมนะครับที่ผมตรงเนี้ย ยางเม็ดอ่ะถือว่าใช้ได้ นี่ครับผมนี่นะเห็นไหมเต็ม ก็ถือว่าจะเต็มถ้วยหมดแล้วนะครับผมพลิกไปแล้วอ่ะผมพลิกมาสองรอบแล้วต้น โหไทยอีกต้นหนึ่งนะเสียดายมากเลย คืนเดียวก็หกเหมือนเหมือนต้นนั้นเลยครับเนี่ย ดูโอ้โหนี่น่าเสียดายมากเลย นี่หกไปเยอะนะครับเนี่ย นี่นะครับผมดู อันนี้ยังเม็ดนะครับเนี่ยนี่ยังหยดอยู่เลยนะครับเนี่ย ดู เนี่ย น้ำยางยังไม่แห้งเลยนะครับเนี่ย ต้องเอาน้ำกรดมาหยอดสักนิด ช่วงนี้ก็ ฝนก็ตกมาเรื่อยๆนะครับผม มีทิ้งช่วงนิดหน่อย เนี่ยล้วนๆเลยนะครับเม็ด นี่นะฮะ ลำต้นจะใหญ่มากเลยนะครับผม ไอเนี้ยผมไม่ได้ให้ปุ๋ยเลยนะดงเนี้ยกรีดอย่างเดียว ไม่รู้ว่าบางต้นที่ไม่ไหลอ่ะอาจจะเป็นเพราะว่าไม่ได้เคยให้ปุ๋ยเลยหรือเปล่าไม่แน่ใจนะฮะ นี่นะ เพราะว่าเห็นที่เขาปลูกยางเก่งนะเขาให้ ให้ปุ๋ยกันเยอะนะครับแต่ของเรา ปลอดจริงๆปลอดปุ๋ย ไม่มีให้ปุ๋ยเลยนะครับผม นี่ครับลำต้นใหญ่มากเลย มันจะต่างกันนะครับยางเก่งยางเก่งคือมันจะโตขึ้นไปเสมอกันนะฮะ แต่ยางเม็ดอะ มันจะใหญ่ที่โคนนะครับผม นี่ครับ ต้นนี้ก็ถือว่าโอเคมากเลยนะครับเนี่ย เห็นไหมน้ำยางก็สวยนะเนี่ย นี่ผมไม่ได้หยอดน้ำกรดนะครับช่วงนี้ เพราะมันเป็นหน้าฝนด้วย แล้วก็ฝนก็ไม่ค่อยตกผมก็เลย หยุดหยอดไปนะฮะ นี่ ให้ดูจากมุมสูงมากนะครับผม ก็โดยรวมๆของผมนี่น่าจะมีอยู่ประมาณสามร้อยนะครับ ยางเม็ดนะ รอบที่แล้วผมขายได้ประมาณ อืม ร้อยแปดสิบกว่า โลนะครับผม นี่ครับผมเนี่ยหกเยอะเลยเนี่ย น้ำยางยังกระดึบกระดึบอยู่เลยนะครับไม่แห้งนะครับเนี่ย เนี่ยเต็มมาสองถ้วยแล้วเนี่ย ก็ยังหยดอยู่เลยนะเสียดาย นี่ครับ โดยรวมแล้วเราไม่ได้ลงทุน ต้นยางเยอะ แต่ว่าเราได้ประมาณนี้ผมก็ว่า ผมพอใจแล้วนะ แต่ถ้าไปเทียบกับยางกิ่งก็ มันก็น้อยกว่า เพราะว่ายางกิ่งนี้จะขึ้นสม่ำเสมอใช่ป่ะครับจะลงน้ำยางจะลงอ่ะ นี่ครับ สำหรับคนที่ทุนน้อยอ่ะ ได้อยู่นะครับ ก็ค่อยเป็นค่อยไปครับคนเราต้นทุนมันไม่เหมือนกันนะ เกิดมา เราไม่มีเหมือนคนอื่นเขา รู้ว่ายางพารามันมีราคานะครับผม เนี่ย แต่ไม่มีตังค์ซื้ออะ <laughs> ทีนี้ก็ เห็นคนที่เขาปลูกกัน ของเขาต้นใหญ่เขากรีดแล้วใช่ไหมครับ เราก็เลย ไปเก็บเม็ดเขานั่นแหละ <laughs> ไปขอเขา มันร่วงอยู่ข้างทางเต็มไปหมดเลย พ่อก็ไปขอเราก็ไปเก็บมา นี่ครับ ผลพลอยได้นะครับผม อันนี้ก็ยังไม่เคยให้พ่อสักบาทเลยนะครับ ว่า งวดหน้านี้ต้องให้สัก พันสองพันแล้วเพราะว่ามันก็ได้ไม่เยอะนะครับ รอบหนึ่งผมได้ประมาณสี่พันกว่า ประมาณเนี้ยครับงวดที่แล้วสี่พันเจ็ด นี่ครับดู ถึงจะไหลน้อยผมก็โอเคนะครับผม ถือว่าก็เป็นรายได้ส่วนหนึ่ง มาจุนเจือได้นะครับผม นี่นะ เม็ดล้วนๆนะครับพวกนี้ ก็อันนี้อยู่ผมกรีดไปประมาณสี่มีด อันนี้นะครับสี่มีด บางต้นก็ยังไปไม่ถึงไหน นี่อย่างกับต้นเนี่ยขนาดต้นเล็กนะนี่ยังยังเม็ดนะ โหไหลดีมากต้นเนี้ย ต้นสองต้นเนี้ย ยิ่งต้นนั้นนี่ล้นแบบหกโอ้โห จนต้องเอา ถ้วยอื่นไปเนี่ยครับ ไปเปลี่ยน สี่มีดได้ประมาณนี้ก็โอเคครับผม รอบหนึ่งก็ แต่ผมเคยทำได้แบบ สุดๆของมันนะ ช่วงหน้าหนาวผมทำได้ถึงสองร้อยโลนะสองร้อยกว่า ประมาณนี้ นี่ครับดู นี่ครับ จัดว่าน้ำยางก็อยู่ในเปอร์เซ็นต์ที่ดีครับผม บางต้นก็อาจจะยังได้น้อย ได้เยอะต่างกันไป เนี่ย ตอนนี้อย่าคิดว่ามันได้น้อยนะครับผมมันได้เยอะนะ เพราะว่า ผมเพิ่ง งัดไปเมื่อคืนนี้นี่มีดเดียวนะครับเนี่ย ถ้ามีดที่สองอะต้องพลิกแล้วตัวนี้ นี่ครับ ไปดีมาก โอเคผมว่า ทับใจครับผม ไม่ทำให้ผิดหวัง แต่ถ้าจะ ให้ได้เยอะเหมือนยางเม็ดก็ มันก็ไม่ได้นะครับผม นะเห็นไหม เต็มเป็นถ้วยถ้วยถ้วย อ่ะโอเค ประมาณนี้นะครับ นี่ ผลผลิตก็โอเคนะครับ ปุ๋ยไม่เคยหยอด <laughs> ยาไม่เคยใช้ ก็ได้ประมาณนี้ก็โอเคนะครับผม นี่ โอเค ยังไงก็ กดไลค์กดแชร์ให้พี่แม็กวินเทจกันด้วยนะฮะ